สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้จัดรถสวยคันเด็ดนะคะ มาอัปเดตไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ เป็น Honda City ทั้งคู่เลย เครื่องยนต์ 1.0 ตัวเทอร์โบนะคะ มีให้เลือกเป็นสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงิน สภาพนางฟ้านะคะ เป็นรถขายดีรุ่นนิยม แล้วก็บอกเลยว่าราคาตอนนี้จับต้องได้ ฟรีดาวน์ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ 6-7,000 เท่านั้นเองในเรทฟรีดาวน์นะคะ สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันแรกสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.0 ตัว V ปี 2022 ราคาค่าตัว 439,000 บาทเท่านั้น และสีขาวเนี่ยเป็นโฉมปี 2020 ราคาค่าตัวเพียงแค่ 389,000 บาท คันนี้เป็น 1.0 ตัว S นะคะ สภาพดีทั้งคู่เลยนะคะ ชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลย รายละเอียดแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อน คันนี้นะคะฟรีดาวน์ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีสวยดูแลรักษาง่ายใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ ออปชั่นมาครบ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight แล้วก็คันนี้กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะคะ สีเดิมๆโรงงานเลย โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้หมดนะคะเหลี่ยมมุมสั่นรถคมๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะคะ สภาพดีสวยๆแบบนี้แม็กขอบ 15 นะคะ ตัวยางเนี่ย เดี๋ยวนุกดูปียางให้นะคะ ยางปี 2024 นะคะ ยางดีดอกเต็มใช้งานได้ยาว สภาพดีมากนะกระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ติดฟิล์มแล้วรอบคัน คันนี้ผ่อนสบายๆรายได้อยู่ประมาณ 15,000 16,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำสำหรับภายในนะคะ ได้โทนสีดำตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็นมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะคันนี้เป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Honda City นะคะ เดี๋ยวนุกสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย ปุ่มตรงนี้นะคะแล้วก็คันนี้กุญแจเป็นแบบนี้กุญแจ keyless แบบนี้นะคะ ให้ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 88,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ก็บอกเลยว่าน่าใช้นะคะ แล้วก็ได้ไมล์น้อยด้วยสภาพดีนะคะ คอนโซลตัวรถไม่มีช้ำเครื่องเล่นวิทยุ FM AM ใช้งานได้ปกติแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ภายในกว้างนั่งสบายนะสำหรับตัวเทอร์โบเนี่ยข้อดีของตัวเทอร์โบเนี่ยอัตราการเร่งเขาดีนะคะ ออกตัวดีไม่อืดแล้วก็ได้ในเรื่องของความประหยัดด้วยนะคะ คันนี้ก็ราคาดีอีกหนึ่งคันได้โฉมปี 2022 เลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้ เดิมๆนะคะไม่มีดัดแปลงหรือแต่งซิ่งตัวรถนะเราเน้นเดิมๆนะคะสภาพดีเลย โครงสร้างตัวรถดูได้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมดูได้เลยนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกอย่าง ให้ดูด้านในรถนะคะ เบาะแน่นเบาะตึงนะคะแบบนี้เลย มาดูรถจริงก่อนได้นะคะมาลองขับก่อนได้นะคะตอนนี้ถ้ารถเก๋งที่ร้านเนี่ยเรามีตัวเลือกให้ลูกค้าเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ พันเทอร์โบแบบนี้หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์รถอีโคคาร์ 1.2 1.5 หรือว่ารถไซส์ใหญ่ไปเลย 2.0 2.5 นะคะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะสำหรับรถเก๋ง สภาพดีแล้วก็ไฟท้ายตัวนี้จะเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะคะตัวโลโก้เครื่องยนต์ iVTEC นะคะ มาครบเลยสัญลักษณ์ตัว City ด้านหลังมาครบเดี๋ยวนุกให้ดู ด้านท้ายกันนะคะ นี่เลย ห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างแล้วก็ จุของได้เยอะนะเดี๋ยวนุกให้ดูอุปกรณ์ติดรถ คันนี้ก็จะมีในส่วนของ ถุงเครื่องมือนะคะแม่แรงยางอะไหล่มีมาครบนะคะบอดี้ตัวถังเดิมทั้งหมดรอยซีลสีไข่ไก่นะคะตัวนี้รอยซีลทางมะพร้าวจากโรงงานมาครบนะคะสภาพดีพร้อมใช้เลย 439,000 บาทเท่านั้นกับ City 1000 Turbo นะคะ ใครที่ชอบนะจัดไปได้เลย เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับขับใช้ในเมืองหรือออกต่างจังหวัดถ้าเน้นความประหยัดนะคะตอบโจทย์แน่นอนนะคะคันนี้รองรับ E20 นะคะรองรับ E20 ด้วย 9591 เติมได้ปกติเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เดี๋ยวให้ดู ภายในกันนะคะแสงอาจจะ มืดๆนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้นุกรีวิวแล้วแบบ ฝนเหมือนฝนจะตกนะคะ มันอาจจะแบบมืดๆนิดนึงสำหรับภาพนะคะแต่ถ้าลูกค้า มองตรงไหนไม่ชัดเจนทักหานุกได้เลยเดี๋ยวนุกส่งรีวิวอย่างละเอียดแล้วก็ถ่ายรูปรถเพิ่มเติมให้ดูนะคะ การันตีรถสวยตรงรูปตรงปกแน่นอนนะสำหรับคันนี้ 439,000 บาทใครถูกใจติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์เดี๋ยวนุกเปิดให้ดูท้ายคลิปนะคะเอามาต่อกันอีกหนึ่งคัน ใครอยาก save ในเรื่องของราคาลงมาหน่อยนะคะคันนี้จัดได้เลยกับ Honda City 1.0S Turbo ปี 2020 คันนี้เกียร์ออโต้ได้เป็นสีขาว ราคาค่าตัว 389,000 บาทฟรีดาวน์ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครชอบสีขาวก็จัดไปได้เลย รถสวยทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้นะคะ ออปชั่นมาครบไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะเหลี่ยมมุมสันรถคมๆสวยๆแบบนี้นะคะคันนี้ได้ล้อกระทะฝาครอบนะคะสเปคเดิมโรงงานเลย นี่ ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย เดี๋ยวนุ๊กเปิดให้ดู ด้านในกันนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะ ซิตี้เขาก็ เป็น push start ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยคันนี้ก็ราคาดีด้วยนะคะ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมแท้โรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ เบาะผ้ารุ่นนี้ก็ ดูแลรักษาง่ายนะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะเดี๋ยวดูสตาร์ทรถให้ดูกัน เดี๋ยวเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย นี่ ให้ดูเลขไมล์กันนะคะคันนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะได้ไปสีขาวด้วย รถสีขาวจะขายดีอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะเลขไมล์เดี๋ยวหนูเปิดให้ดู เลขไมล์นะคะวิ่งไป 72,000 กิโลนะคะก็ถือว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยด้วยนะสำหรับรถปี 20 นะคะคอนโซลรถไม่มีช้ำเลยเครื่องเล่นวิทยุ FM AM นะคะใช้งานได้ปกติเลยเชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะ สภาพดีแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะหัวเกียร์ไม่มีช้ำไม่มีถลอกไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพดีเลย มาดูรถจริงและลองขับก่อนได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางนะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงบ้านทั่วประเทศนะคะดูรถให้ชอบดูรถให้ถูกใจนะคะเดี๋ยวจัดการเรื่องไฟแนนซ์ให้มีสถาบันการเงินรองรับทุกแบงค์นะคะ ออกง่ายอนุมัติไวแน่นอนไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการออกรถด้วยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไฟท้ายสวยโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยตัวโลโก้สัญลักษณ์ซิตี้ด้านหลังรถมาครบนะคะทะเบียนสวยได้เลขนี้เลย 4104 ป้ายกรุงเทพนะคะเดี๋ยวให้ดู ด้านหลังกัน นี่เลยสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะ เก็บของกระเป๋าใบใหญ่ๆได้เยอะเลยนะแล้วก็อุปกรณ์ติดรถ ได้ในส่วนของเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ ตัวถังเดิมบอดี้เดิมนะคะสภาพดีน่าใช้โครงสร้างตัวรถมาเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะเลย ขับดีนะคะช่วงล่างดีได้รถปีใหม่สภาพนางฟ้านะคะ ชอบคันไหนจัดได้เลยนะทั้งสองคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินในการออกรถแต่ถ้าลูกค้าอยากวางดาวเพิ่มมีกำลังดาวเพิ่มอยู่แล้ว ก็วางดาวได้เลยนะคะค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวนะคะหรือใครมีกำลังซื้อสดก็จัดไปได้เลยราคาดีคุ้มค่าแน่นอนนะคะ นี่ ภายในสวยมาก เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ใครที่สนใจนะคะติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยเดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถทั้งสองคันนี้กันเลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนสำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.0 นะคะเครื่องยนต์ iVTEC ตัวเทอร์โบนะคะตัวนี้ก็บอกเลยว่าอัตราการเร่งดีมากนะคะ นี่ออกตัวดีอัตราการเร่งดีเครื่องแรงใช้ได้เลยสภาพดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะเปิดรถมาสภาพตัวรถใหม่กริบทุกจุดเลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะเครื่องเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ตัวแก้มเมคอาร์ตนะคะหัวน็อตไม่มีแกะเลยค่ะหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะเครื่องดีขับนุ่มนวลนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มมาดูรถจริงและลองขับก่อนได้นะคะ ระบบเบรก ABS มาครบ ฝากระโปรงนะคะเดิมๆแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะ สภาพดีแต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยเดี๋ยวเราล้างทำสปาให้ใหม่นะคะจะมีค่าฝุ่นตามการใช้งานนะคะ มีบ้างนะคะเพราะว่ารถ เราเอาเข้ามานะคะล้างทำสปานะคะแต่เวลาตั้งขายอาจจะมีฝุ่นเกาะบ้างปกติเดี๋ยวเราเก็บงานแล้วก็สปาให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะคะวันที่ลูกค้ารับรถรถจะใหม่เอี่ยมเหมือนรถใหม่เลยนะคะจะมีการดูแลเช็คระบบเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะทำสปาภายในภายนอกรอบคันให้สวยกริบเหมือนออกรถใหม่เลยนะคะคันนี้ 439,000 บาทใครสนใจติดต่อมาได้เลย มาต่อกันอีกหนึ่งคันนะคะเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน 1.0 ตัวเทอร์โบนะคะสภาพดีพร้อมใช้นะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิม ไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ สภาพสดสวยแบบนี้เลย ใครดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้นะคะฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีแกะนะคะ สภาพดีเลย ถ้ารถมือสองนะบอกเลยนะคะถ้าเน้นสภาพแล้วก็เน้นความเดิมนะคะมาที่ร้านจบแน่นอนเราไม่เอารถที่ดัดแปลงแต่งซิ่งใดๆมานะคะเน้นเดิมๆซื้อขายกันยาวๆนะคะฝากระโปรงเดิมๆแผงกันความร้อนนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะสติกเกอร์บก.โรงงานมาครบหมดนะคะ สภาพดีพร้อมใช้เลยนะคะรถทั้งสองคันนี้เดี๋ยวเรามีการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานของตัวรถเนี่ยเราเก็บงานให้ขัดสีทำความสะอาดให้นะคะถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คระบบทุกอย่างให้พร้อมก่อนส่งมอบนะคะมั่นใจได้เลยว่า ได้รถดีรถคุณภาพไปใช้ไม่ต้องซื้อไปลุ้นไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะคะเอาไปใช้งาน ลูกค้าซื้อไปเนี่ยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะดูแล maintenance ตามรอบเท่านั้นนะคะก่อนรับรถตรวจเช็คอย่างละเอียดแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีการตรวจรถด้วยนะคะของเราเนี่ย มีใบเซอร์การันตีโครงสร้างตัวรถให้ด้วยนะคะอันนี้คือได้รับมาตรฐานแน่นอนนะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ อยู่ไกลแค่ไหนไม่ต้องกังวลนะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศนะคะถ้ากลัวเสียเวลาเนี่ยลูกค้าทักหานุก่อนได้เลยส่งเอกสารมาดูตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในเรื่องของเอกสารนะคะ ทักมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยก่อนยื่นไฟแนนซ์นะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะนุกดูแลเต็มที่ทุกเคสนะคะหรือถ้าลูกค้าคนไหนเครดิตดีอยู่แล้วเอกสารแน่นมาดูรถจริงได้เลยพร้อมรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะอนุมัติไวภายใน30นาทีนะคะ30นาทีถึง2ชั่วโมงนะถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะสามารถมานั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยสำหรับวันนี้นะคะนุกฝากรถทั้ง2คันนี้ไว้ด้วยนะคะสนใจติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอแล้วสามารถกดทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตหรือว่าลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนเป็นพิเศษที่อยากให้นุกทำรีวิวนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเพราะว่ารถที่ร้านจริงๆมีเยอะประมาณ300กว่าคันแต่ว่าบางทีไม่ได้เอามารีวิวนะคะรีวิวไม่ทัน ลูกค้าสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษถ้ามีในสต็อกเดี๋ยวนุกเอามารีวิวให้ดูนะคะคัดรถสวยมาให้แน่นอนวันนี้ฝากรถทั้ง2คันนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ